สวัสดีครับทุ่งเทิง channel วันนี้ครับมาแนะนำนะครับนักเรียนทวิศึกษานะครับ จากโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนานะครับ นี่คืออีกสาขาหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเราเปิดสอนนะครับ ในระดับชั้นม.ปลายนะครับเรียนจบก็จะได้สองวุฒินะครับ นี่คือชุดแต่งกายของนักเรียนนะครับจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวมาลองสัมภาษณ์ดูนะครับว่า น้องๆเขาเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ
ก็มี
เรียนมีมีสาขาอะไรบ้างครับทวิศึกษาครับ
เอ่อมี การไฟฟ้า
การไฟฟ้า
บัญช
บัญีชี
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
อันนี้ที่ชุดที่ใส่นี่คือสาขาไหนครับ
การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
อ่าโอเคนะครับสวยมากเลยนะครับแต่ละคนนะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าใครอยากใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะครับต้องมาเรียนที่ทุ่งเทิงยิ่งวัฒนานะครับ อ่านะครับเป็น สาขาทวิศึกษานะครับเรียนจบก็จะได้สองวุฒินะครับทั้งวุฒิม หก นะครับแล้วก็วุฒิ ของทวิศึกษานะครับผมโอเคครับ วันนี้พบกับพวกเราเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ